ไปไหนหรอ
อีนี่ลุกลี้ลุกลน
โอ้โหได้สุดริมแล้วนะ
ความรักความรักเจ้าขาอยู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว ตาย
อุ้ย โอ้ยกูว่ามึงมึงเปลี่ยนเพลงไปร้องสาวบางโพดีกว่ามั้ง เสียงมึงเหมือนพี่ตู้นะ เอออีเจ้ยเอ้ย มึงไม่ต้องร้องไห้เสียใจไปหรอก ไอ้แหยมนั่นมันก็ไอ้แหยมมันเป็นคนอย่างนี้นี่แหละกูจะบอกมึงให้ ปวดขี้แล้วก็ร้องไห้ อีตอง
เดี๋ยวไปตามบักแยมมาสองนาที
ไม่ต้องตาม จะบอกอะไรให้มึงข่าวดี
อย่างอ่ะ
นี่ไอ้แหยมมันไม่ชอบมึงอะเพราะอะไรรู้ไหม
พออย่าง
ก็มึงอะขี้ริ้วขี้เหล่ฝ้าเต็มหน้าซะขนาดนี้
คอยหูอยู่
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันอีเจ้ยเอ้ยกูมีวิธีมึงจำอีสร้อยได้ไหม
ไผ่ละอีซอย
อ้าวก็หมู่มึงไงเพื่อนมึงไง
มู
อีสร้อยเนี่ยได้ข่าวว่ามันไปอยู่กรุงเทพเว้ยเฮ้ยแต่ก่อนมันก็ขี้เหร่อย่างมึงนี่แหละกลับมาอุ้ยจำมันไม่ได้เลยเฮ้ยมันสวยขึ้น
มือนี่งามแล้วบ่
มึงพูดลาวอย่างเนี้ย มึงพูดกับกูพูดไทยก่อนก็ได้เออลองดูดิลองถามมันเออมันเออไปขัดผิวที่ไหนวะทำหน้าไหนเผื่อไอ้เหี้ยไม่ได้สนใจมึง
แล้วมันอยู่จะได้อยู่ตรงไหน
ได้ข่าวมันจะมาเยี่ยมมึงเนี่ย
อีซอย
โอ้โหเซ็กซี่ โอ้เซ็กซี่
ความรักความรักเจ้าขาอยู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว
อะ อะไรเนี่ย
กลั่นแกล้งหนูอ่ะ
เออเอาอะไรวะทำไมร้องเงี้ย
ทำไมร้องอย่างไม่ใช่ทำไมเล่นอย่างนี้
ทำไมเขาเล่นผิดเหรอ
เพลงนี้มันออกจะสูงทำไมเล่นสต่ำเลยอ่ะ
อ้าวผิดคีย์เหรอ สูงสูงหน่อย
สูงหน่อย
เอ อ ไปไหนเหรอ
อีนี่ลุกลี้ลุกลน
โอ้โหได้สุดริมแล้วนะ
ความรักความรักเจ้าขาอยู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว ตาย
อุ้ย โอ้ยกูว่ามึงมึงเปลี่ยนเพลงไปร้องสาวบางโพดีกว่ามั้ง เสียงมึงเหมือนพี่ตู้นะ
กลั่นแกล้งอีกแล้วว่า
ใครก็ใส่ให้มึงเนี่ย
ป้ามันพลิ้วดิเย็นไข่
นี่เป็นผู้หญิงบ้าเลยมีใคร
อะไร ทิ้ง
อะไรเหรอ
อะไรของมึง
เป็นอะไร
อีนี่ มึงตดออกมาก็ได้ตดออกมาก่อน มันจะช่วยได้หน่อยนึง
ไอ้นี่ทุกทีเล่นตลกปวดขี้ตลอด
แดกเข้าไปไอชาอะไรของมึงอ่ะ
แดกจังฟิตเน่
แม่งจะ
ผอมฟิตเน่
จะไปต่างจังหวัดไวๆหน่อยจอดขี้อีกแล้ว นู่นดึกๆก็ถึงจะถึง
จอดตลอดโนลาเติม
เอาเร็วดิเร็วดิอย่าฉีกดิ
หาในหาในเอาไปดู
บอกน้าตีให้สูงกว่านี้
สูงคนนี้โนลาตาม
เออ เยี่ยม
ขอตัวเข้าบ้านก่อนนะ
ไม่ต้องเลย
ความรักความรักเจ้าขาอยู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว
เฮ้ยเปลี่ยนเป็น hardcore ดีกว่าเออ
เดี๋ยวมาแดกทั้งวงเลย
ตายแล้วคิ้วน่าเกลียดมากเลย
ตายแล้ว
อุ้ยนี่อีซ้อย
อะไร
อู้จำแทบไม่ได้เลยนะเนี่ย
เป็นไงหรอ
อู้ตอนเด็กๆนะขี้ริ้วขี้เล ดูโตขึ้นมาเซ
สวยหรอ
ขี้หมาชัดๆ ก็สวยนะขี้หมาแห้งด้วยขาว
เดี๋ยว ถ้าปล่อยขี้เสร็จแล้ว
เออ นี่นี่เอ็งมาก็ดีแล้ว
ฮะ ทำไมอ่ะ
ไอ้เจ้ยเนี่ยมันอยากเจอมึงอยู่ด้วยข่าวมันอยากจะไปทำหน้าสวยอย่างมึง
มันไม่อยากเจอกูหรอกมันอยากเข้าห้องน้ำมากกว่า
เอ้ยไปเจอมันหน่อยเว้ย
เอาได้ ปกติกรีดดังนี่
อี อีไซ อีสัตว์นี่
คิดดังก็เล็ดนะสิ
มึงร้อนอะไรของมึงนักหนาก็ยังเหงื่อไม่แตกเลย
เออปวดขี้
ตายมึงตายมึงตาย
อีไซ
อะไร
ไม่ได้เจอกันตั้งนานอุ้ยพ่อแม่ตายสบายดีป่ะ
ที่มาตีบขี้แตกเลย ใครบอกพ่อแม่กูตาย
ยังไม่ตายเหรอ
อย่างใกล้แล้วรออยู่รออยู่
รอ รออะไร
รอตายพร้อมพ่อกับแม่มึงไง
อย่างว่านะเพื่อนกันก็ซีเขาก็อย่างนี้แหละ
ต
อุ้ยีอีสร้อย อย่าเขย่า ตีไม่ได้สร้อย เป็นตกขาวหายยัง
มึงก็เปียกตูดหรือยังตอนเนี้ย
ยังยัง
อุ้ยต้องพุบพำทำเพลง
อะไรเออเร็วเร็ว
ฉันก็ว่าอย่างนั้นล่ะ
อะไร
อุ้ยตายแล้วไม่เจอตั้งเอ้ยมันต้องพูดลาวเหรอ นี่
อีหยัง
เจ้ย
อีหยังละบักซอย
อีสร้อยอีสร้อย
อีหยังละอีซอย
มึงคือแหล่คือดำจังซี่วะ
เออ
อุ้ยคือได้ว่าวคือ
อ๋อกูเอาดู
อ๋อ
นี่เอาแล้วแล้วบักแยมไปใส่ละบักแยม
บักแยมทิ้งใจไปแล้ว
เฮ้ยบักสันดานหมา
น่าจะให้ใจ น่าจะให้ใจทิ้งมันนะ
บอมึงปวดขี่
เนี่ย
ทิ้งมึงก็ไปขี่
บักแยมมันทิ้งไปแล้ว
เหรอกี่ปีแล้วมันว่ามาหาเนี่ย
เมื่อกี้นี่เอง
อ้าว
มึงไปสดสดสวนทางกับมึงเมื่อกี้
สมมุติในเนี่ยเลี้ยง
ก็เพิ่งแรกส่งไม้กันไม่ใช่เหรอ
เอานี่สมมุติ
เอาเหรอ
จักปีแล้ว
สี่ปีแล้ว
สี่ปีแล้วมึงบ่ได้ขี่เลยบ่ ไม่ใช่ แมน สี่ปีมันมาหามึงจักเทียเลย
บ่มาหาใจเลยมันหาว่าใจขี่เล่ ตั้งแต่ที่ใจขี่จะแตกแล้ว
เออทนเอาหน่อยเถอะเดี๋ยวก็จบเรื่องแล้ว
เออไม่ได้ลงด้วย
มันมามาหามึงจักมือแล้ว
เออ
สี่ปีแล้วบ่
สี่ปีแล้ว
ตายโคตรเส้งโหนกเลย เอางงงงงง งง
อหย่างว่าเส้งโหนก
มึงมึงเคยไปบางกอกบ่
บ่
กรุงเทพอ่ะฮูจักบ่
หูอยู่
อุ้ยเขาฮิตกันเด้เส้งโหนกอ่ะบ่ฮูจักบ่
อหย่างอะไร
เส้งโหนกอ่ะเส้งโหนก โหนกบ่ล่าเริงบ่บันเทิงโหนกบ่มีอีหยังมากระแทกลู่โหนกมึงอ่ะ
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ Right Comedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์
Right Comedy สุดยอดเลยลูกเพีย